ยอมแพ้หัวใจ ขอให้อายโชคดี อาการข้างเคียงของคนที่ผิดหวัง คือนกถิ่มหั่งบ่ยังหัวใจ มันถิ่มหั่งเก่าไปสร้างหั่งใหม่ ถิ่มอ้างไว้คือหั่งนก
สวัสดีครับ ผมจ่าบอยเจบีครับผม
สวัสดีครับผมปุ้ยเจบีครับปุ้ยเจบีครับ
หรือ
แจ๊กสิ้นหวังครับผม
สวัสดีค่ะ น้องอังค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย
ว้าว
ฉันจะตกใจแก
แม่นบอก วันนี้มาต้อนรับน้องใหม่ น้องก็
น้องอังค่ะ
น้องอัง
วันนี้ปุ้ยอุตส่าห์เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับ
ครับ กรุงเทพ มารับขวัญน้องใหม่
มาเพื่อ สอยกางเกงในน้องๆ
ไม่ใช่ มารับขวัญน้องใหม่น้องอังเจบีตอนนี้เป็นเจบีแล้วนะ
ค่ะ
แต่งตั้งให้แล้วผู้จัดการหัวหน้าศิลปินก็คือปุ้ยนะครับ หรือ แจ็คสิ้นหวังนะครับ
แจ็ค สิ้นหวังครับ
วันนี้เราจะมาให้ เจ้าอังซ้อมร้องเพลงนะครับ เพลงแม่นแล้วล่ะของอาจารย์วิเชียรดาวงศ์ที่ได้เขียนมาให้แล้วก็ผมให้ลูกสาวร้อง ตอนนี้ลูกสาวน้องโบนะครับ ไปอยู่ค่ายไทดอลมิวสิกซึ่งเป็นค่ายพันธมิตรกันนะครับ น้องๆก็ไปเส้นสู่เส้นทางที่เขาต้องการแล้วนะครับทีนี้ก็เลยต้องสร้างศิลปินใหม่นะครับ ตอนนี้คือ อังนะครับอังหรืออังเจบีนะครับ ได้ ลองซ้อมให้ผมดูให้ผมฟัง ค่อนข้างจะทำได้ดีมากครับ โดยเฉพาะในห้องอัดนะครับ ห้องอัดด้านหลังเรานี่นะครับ สุดยอดจริง อะไรก็ไม่รู้ปุ้ยพามาทำอะไรเนี่ย
สุดยอดไม่มีใครทำเชื่อผมเลยพี่
พี่น้องครับ
ผมเคย
ต้นคิด
<laughs> มันคนเห็นหลายคนเหรอพี่น้องประเภทวิวสวยๆจ้างแพงๆบ่มีหยังครับบ้านเฮาค่ายเฮา ห้องน้ำมีห้องครัวมีห้องนอนมีเฮาถ่ายแบบดิบๆจริงๆเลยไม่เถื่อนครับแต่ดิบให้ดูให้เป็นศิลป์กันแล้วกันจังน้องอ้างนี่ผมเคย รับงานหมอลำที่ขอนแก่น เล่นสดนะ
ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายใช่ไหม
สุดยอด ไม่ใช่สิ
สุดยอดนี่คืออะไร
สุดยอดคือ เสียงก็ดีการแสดงจิตตะ ลีลาการแสดงไม่ใช่
ไม่เหรอเทสใหม่
หน้าเวทีนี่พี่น้องครับแต่เมื่อนั้นมันไม่มีใบไหลสด เพราะว่ามันเริ่มเก็บลิขสิทธิ์ไง เขาก็เลยบ่ได้ไลฟ์สด เมื่อนั้นเขารับงานตั้งแต่ ขึ้นบ้านใหม่ไก่ออกลูก ครับสู่ขวัญคู่ สลองทหารใหม่เสียพลทหารเสียเขารับเบิด
เป็นไงบ้างครับพี่น้องเพลงนี้พอไหมครับ
ยังไม่ได้ลองครับบอกที่มาที่ไปก่อนั
คว นออก
ว่าเป็นหยังสมก
เราไม่ต้องการสโมก
<laughs> ว่าเป็นหยัง
ตากล้องสโมกใหญ่เลยอ่ะเพลงนี้
แล้วพี่ไปเจอเขายังไง
เจอขุดหาตามป่าเห็ดแถวๆนี้แหละ
ใช่ ลอยกำแพง
ยังไงเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ
ลองไหมลองไหมลองสักเพลงไหม
เรามาฟังเพลงถ้าเป็นแล้วล่ะนะครับ ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยได้เล่นกีตาร์นะครับ อาจจะมีผิดเพี้ยนเล่นคอร์ดไม่ทันบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยมาด้วยแล้ว ร้องดังนะพอดีจะพยายามเบากีตาร์ให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
มาฟังกันเลยครับยัง
ยัง
ไม่บอกพี่น้องก็ตบมือ
อ๋อสู้ๆหน่อยทั้งพี่น้องทางไลฟ์สดด้วยนะครับสวัสดีด้วยกี่ท่านแล้ว
ไลฟ์สดด้วยนะครับ นี่ 2,100 ท่าน
2,100 ท่านสวัสดีครับขอบคุณครับขอพวงมาลัยและดอกไม้ให้ด้วย
ขอบคุณครับ
เราฟังดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลานะครับ
ฮักกันกับอายมาตั้งนานก็สุดจะขานความต้องการที่อายมี
ครับ
สู้ทางฝันด้วยกันมานานหลายปีแต่ไม่มีท่าทีจะสมหวัง อายบอกน้องนั้นบ่เอาไหน อายเลยไปกับคนเสียงไว้ข้างหลัง สุดท้ายหาเขาก้าวบ่ถึงฝั่งอายมาพังวิมานของ ใจ ยอมแพ้คนใหม่ยอมให้ เขาเข้ามา ยอมรับวาสนาตามคำให้ว่า แม่นแล้วล่ะ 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 พ่อสาวพ่อสำนี น้องหูโต ดี มือนี้ควรต้อง ไป แม่นแล้วล่ะ แม่นแล้วล่ะ พ่อสาพ่อเด้อ หัวใจ ยอมรับว่าสู้บ่ไหวยอมแพ้หัวใจ ขอให้อายโชคดี ถอยใจให้อายไปกับเขา หูโตเฮาฟื้นสู่เขาก็แพ้อยู่ดีแม่นแล้วล่ะโตเฮา ก็ต้องถอยหนีสู้ต่อก็มีแต่หอยน้ำตา หลีกทางให้อายไปกับเขา ต่อเฮา ควรต้อง ลาเฮาบ่สมกับอายคือคำอายว่าแม่นแล้วล่ะ น้องยอมรับความจริง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยอมแพ้คนไม่ยอมให้ เขาเข้ามา ยอมรับวาสนาตามคำหมายว่าแม่นแล้วล่ะ แม่นแล้วล่ะ แม่นแล้วล่ะ พ่อสาเฮาพ่อสำนีน้องหูโต ดี เมื่อนี้ควรต้อง ไป แม่นแล้วล่ะ แม่นแล้วล่ะ พ่อสาพ่อเด้อหัวใจ ยอมรับว่าสู้บ่ไหวยอมแพ้ หัวใจ ขอให้อายโชคดี
เสียงดีเสียงดี
นะ
เดี๋ยวพี่น้อง
ฟังแล้วอยากเข้าห้องนู้นเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ห้องอัด
เอาเลยไปล้างหน้า
เอาไปล้างหน้าพี่น้องเม่นมาบอกเลยเด้อที่ไหนเนาะ
ว่าเรา
แต่ว่าผมพูดนั่งคางฟังเสียงสดๆนี่ ผ่านครับ
ผ่านก็ เราถามว่าเรา ตรงนี้นะครับผมเองก็ ถามว่าตัวเองอยากได้ที่แบบ perfect ไหมอยากได้ทุกคนนะครับแต่ว่า กัลยาณมิตรหรือดวงหรือสิ่งที่เราพบเห็นในปัจจุบันนั้นทำให้ผมต้อง คือผมดูที่ความสามารถนะครับความชอบสั่งให้ซ้อมเขาก็ซ้อม เพียงแค่ไม่กี่วันแค่ครึ่งวันเนาะซ้อมแป๊บเดียวก็จำเนื้อได้แล้วนะครับถือว่ายังไม่เป๊ะเรื่องเนื้อเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็โอเคเขาตั้งใจและมีอีกเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงนกทิ้งรังเวอร์ชันผู้หญิงด้วยนะครับ อดีตนั้นออยลี่เขาเคยจะมาทำแต่ว่าเขาไปมี ครอบครัวนะครับก็เลยต้อง bye bye พอดีเจ้าอังเนี่ยก็เลยมาอยู่นี่ถือโอกาสได้ทำเพลงที่ผมเองก็เจตนาที่จะทำเพลงที่ตัวเองเขียนไว้ให้ คนอื่นถ่ายทอดนะเพลงนกทิ้งรังเนี่ยตอนนี้ก็110,000 วิวแล้วนะครับของเอ เราก็จะทำเวอร์ชันผู้หญิงนะก็คือให้อังเจบีเป็นคนขับร้องหลังจากที่ปุ้ยเจบีก็ได้ เอามา cover นะครับจำได้ไหมเนี่ย เอานะ
เดี๋ยวมันเป็นยังไง
จูบลาไม่ใช่
ไม่ใช่
ได้จะได้ร้อง
นั่งไห้อยู่ทั้งกองโฟน
ลองดูครับเพราะว่าเพลงนี้ผมก็ร่วมเล่น MV ด้วย
ก็ใครชอบเสียงดนตรีนะครับแอดมินขอใจหน่อยนะครับกดใจรัวๆมาเลยนะครับ
เพราะมากเลย
นั่งให้อยู่ทั้งกองโพน รู้ตนเจ้าของคักลา
ให้หา สิ่งไป
เหลือไว้แค่
เพียงความเหงา
ความเหงา
ช่วยกันครับ
นั่งให้จนหางนกตก
ตกใส่
แนมไปหา
ให้คือเจ้าข
ในยางห่างมันเศร้า มองมันคือจะของอีหลี เปรียบอายให้เป็นคือหังนกพอได้กกลูกใหญ่มันก็จืด เจ้าทิ่มอายไว้คือหังนกห่างแบบนี้มันเจ็บอีหลี โอ้
การข้าง
เคียงของคนที่ผิดหวังคือนกทิ่มหังบ่ยังหัวใจ
ลองได้ช่วยกันครับ
ทิ่มหังเก่าไปสร้างหังใหม่
ไปสร้างหังใหม่ที่ไม่ไว้คือหังนกเก่า
ทิ่มไว้ไว้
นกทิ่มหังบ่ยังเยื่อใย เจ้าทิ่มไว้แก่ไปหญ้าเก่า
ตัวอายคือหังนกเก่า
อ้ายก็เปรียบตัวเจ้า คือนกทิ่มหัง นี่นะครับ3 ปีแล้วครับ ที่พอได้ฝึกได้ฝนเลยแต่เพลงผมเพลง
เพลงตัวเองจำไม่ได้เลย
7ซิงเกิลผมยังร้องเพลงผมบ่จบจากเพลงอยู่พี่น้อง <laughs> จักว่าเอาเวลาไปเห็นหยังอยู่ <laughs> เฮ้ยขอโทษขออภัยครับ
อาการข้างเคียงของคนที่ผิดหวังคือนกทิ่มหังบ่ยังหัวใจ มันทิ่มหังเก่าไปสร้างหังใหม่ทิ่มอ้างไว้คือหังนกเก่านกทิ่มหังบ่ยังเยื่อใย
บ่ยัง
มันทิ่ม
มันทิ่มไว้แค่ไผ่ยาเก่า
กันเปรียบตัวน้องคือหังนกเก่าน้องเปรี
โตน้อง น้องก็เปรียบโต
ยบตัวเจ้า คือนกทิ่มหัง
โอ้โห ยังต่ำอยู่นะ
ไม่
ยังไปได้อีก
เดือนหนึ่งน่าจะพร้อมเข้ามาได้เลย
น่าจะพร้อมน่าจะพร้อมห้องอัดที่ใหญ่สุดในโลกครับที่นี่ที่เดียวเดี๋ยวท่านจะเห็นนะครับห้องใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลก
เมืองสวง อยู่ไหน อยู่ไหน
กลางทุ่งนา
ไม่ใช่อยู่
อยู่อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เมืองสวงครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
นี่จะเป็นสำนักงาน
ตอนนี้ก็ FC มันก็มาไก่มาถึงนะครับมาฮอดแล้ว อยู่ในทุ่งนาอีหลีนะ นี่ครับไม่กี่ซอยไม่กี่เด้อ
อ้าวน้องอาร์มมีอะไรฝากไหมกับพี่น้อง FC ทางยูทูบ
ค่ะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ปุ้ยแล้วก็อาจารย์บอยด้วยนะคะ
ครับ
เจริญพร
ค่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC ทุกท่านด้วยนะคะ มาสมัครเป็นนักร้องในค่าย JB แล้วนะคะเต็มตัวแล้ววันนี้ค่ะ
ก็รอดู EP ต่อไปว่าจะรับน้องแบบไหนเพราะว่า ผมโดนมาก่อน ผมโดนกระทำมาก่อน แต่ว่า ผมจะไม่ นี่กับน้องๆนะครับผมจะให้น้องๆรักและเคารพนะครับ
ผมไม่เชื่อคนหนึ่งละ
ให้มันไป แอบนินทาเอานะครับให้มันเป็นนินทาข้างหลังกินเลยเด้อ
แต่เธอไม่เคยจะลืม ไปและฉันคง ต้องลา
เมืองการนี
เธอวันนี้เพราะฉัน
้คือฉันผิด
ผิดเอง
เอ ง
อังร้องได้นี่
โคตรน้อยใจเลยเนี่ย
ไม่ใช่ผมกะจะขึ้นจังหวะคีมลงไงมันเลยขึ้นไม่ทัน
ขนาดเพลงตัวเองร้องไม่ได้อย่าผันไปร้องเพลงคนอื่นเขา โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงจะทิ้งท้ายเท่านี้นะครับสำหรับพี่น้องทางไลฟ์สดก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ทางคลิปทาง YouTube นะครับก็วันนี้เราว่าเปิดตัวอังเจบีนะครับ สาวอุดรนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
สาวอุดรพี่เมื่อไหร่พี่จะมีเพลงหมอลำให้ผมบ้างอะ หมอลำ
สำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อน
เดี๋ยว
ดูหน้าพี่ก่อน
โอ้ในห้างผมจำไม่ได้นะหมอลำ
ครับก็ขอจบไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็
สวัสดีครับ
ขอไลค์และแชร์กด
แค่นี้
มันไม่ใช่จังหวะหมอลำจะให้ผมรำยังไง
มันเล่นไม่เป็น
ไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไร
โอเคครับผมสำหรับ
ลาแล้ว
YouTube นะครับจากลาพี่น้องขอบคุณมากที่ติดตามนะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับฝากด้วยนะครับเด้
บ เจริญพ ร
อ